เรื่องโทรศัพท์24พี่กติกเอาไว้ที่บ้าน
อืม
หลังจากเจอร่างพี่โม2 วัน แม่เอาไปให้คุณตำรวจอยู่กับคุณตำรวจเกือบ3 เดือนแล้วเพิ่งคืนแม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่อผ่านไป1 อาทิตย์อะดังนั้นพี่เลยไม่เห็นโทรศัพท์สักที
ดังนั้นโทรศัพท์ก็คืออยู่ในมือแม่เป็นคนสุดท้ายถูกไหม
ใช่เท่าที่ทราบ พอเราได้ไปดูเรื่องจากรายการพี่หนุ่มด้วยอ่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นว่าณตอนนี้มันมีทั้งความประสงค์ดีและประสงค์ร้าย
ถูกต้อง
ในการเพื่อแฝงทั้งหมดเกิดขึ้นนะ
อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าณตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นต้องการอะไรเรื่องโทรศัพท์24พี่กติกเอาไว้ที่บ้านหลังจากเจอร่างพี่โม2 วันแม่เอาไปให้คุณตำรวจอยู่กับคุณตำรวจเกือบ3 เดือนแล้วเพิ่งคืนแม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อผ่านไป1 อาทิตย์อะดังนั้นพี่เลยไม่เห็นโทรศัพท์สักที
ดังนั้นโทรศัพท์ก็คืออยู่ในมือแม่เป็นคนสุดท้ายถูกไหม
ใช่เท่าที่ทราบนะคะ
แล้วตอนนี้เราคิดว่าเป็นใคร
มันก็ผ่านการสืบมาเรื่อยๆอะค่ะมันยังตอนนี้ยังไม่ได้ประชุมกันแบบ
เออ
100% เต็มเพราะว่าเราอยู่คนละบ้านเนาะ
อืม
จากการโพสต์อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศคะ
อืม
อันเนี้ยไม่สามารถชี้ไปได้เลยว่ามันอยู่ที่ไหน
คิดว่า อืม
ว่าต่างประเทศหรือว่าในประเทศคือณตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่เราโดนเมื่อแกเพิ่งเจอเราก็เพิ่งตกใจเหมือนกันว่าเวลาที่เขาส่งให้กติกเวลาเดียวกับเราเวลาเดียวกัน
กับส่งให้พี่โปนะ
มันเป็นเวลากันเลย
เลยเหมือนเขาเลือกจิ้มว่าเขา
จะส่งอันนี้ให้คนนี้
ข้อความเนี้ยให้ใครแต่รู้ว่าแน่ๆเขาน่าต้องถือโทรศัพท์มือถือหรือไม่ก็เอาอีกข่าวแค่นั้นเลย
ใช่ อืม
ตอนแรกก่อนเอาเนี้ยแรกเรียกว่าดีเพราะว่าเราได้เห็นข้อมูลใหม่เนาะ
ตอนแรกเราคิดว่าดี ใช่ เพราะเราก็ยังไม่เคยเห็นรูปพวกต่างๆพวกเนี้ยที่ลงมา
รูปพวกนี้เลยแต่พอณปัจจุบันเนี้ยมันเริ่มมีอะไรมากกว่าที่สมควรจะรู้
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องนอกเหนือไปอีกแล้วยิ่งเจอหลายอย่างเช่นบอกว่ามึงยุ่งเฟซกูทำไมกูยังไม่ตายอย่างเงี้ยมันเหมือนสร้างความปั่นป่วนเนาะสร้างความเข้าใจว่าแบบหรือสรุปว่าโมไม่ตายหรือใครเป็นคนทำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลยจับมือใครดมไม่ได้สักคนตอนเนี้ยมันเลยเป็นการแบบเราแค่เข้าใจว่านะตอนเนี้ยมันเหมือนความแบบสับสนแล้วก็ความปั่นป่วนไปแล้วอะ
เออ อืม ใช่ เพราะว่าคือจริงๆ ถ้าเขาอยากจะช่วยจริงๆอ่ะคือทุกคนอ่ะหนูเข้าใจนะว่าทุกคนพร้อมที่จะ support เขานะถ้าข้อความนั้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นหลักฐานจริงๆอ่ะหนูเชื่อว่าพี่ๆนักข่าวหรือพี่ทุกๆคนอ่ะก็คอย
พวกเราอะ
support อยู่แล้ว
ก็มา support
เราอยู่ข้างเขาแล้วแต่ว่าถ้ามันไม่จริงอ่ะก็คือเราอย่าปั่นเลยอย่าปั่นอย่าสร้างสถานการณ์อะไรขึ้นมามันทำให้คนอ่ะเข้าใจผิดว่าพวกเราเป็นคนทำโยงไปทางนู้นที่โยงไปทางนี้ที่ไปปั่นคือมันยังไม่จบไม่สิ้นอ่ะ
บอกว่าคนนู้นสร้างหลักฐานเท็จคุณอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเริ่มแบบสับสนว่ามันคืออะไรกันแน่
เออ จริงๆเราอ่ะเราพูดคุยกันนะแต่ว่าคือมันทำอะไรไม่ได้ใช่
คนคือเจ้าของคดีสุดท้ายคือ อ่ะ
ใช่คือเราเป็นคนนอกเราเป็นแค่เพื่อนนะคะเราบอกเขาได้นะแต่คือถ้าเจ้าของที่เขาไม่ได้ทำอ่ะเราก็ไปทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
<laughs> ทุกคนรู้เนาะเจ้าของคดีใช่ เราทำได้แค่นั้น ใช่เราก็ได้แต่ยืนดูว่าอะไรเราจะต้องยังไงต่อ หยุดสวมรอยเป็นโม
ใช่ค่ะ อยู่สมรสเป็น
แค่หยุดสวมรอยเป็นโมแต่ที่เหลือได้หมด